บุญรักษา พระคุ้มครอง ดีพัดเข้า เศร้าพัดออก หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมดหนี้ หมดสิน ร่ำรวยเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ อย่าเจ็บ อย่าจน มีแต่โชคดีตลอดไป เดินทางใกล้ไกล ขอให้ปลอดภัย ทำมาค้าขาย ก็ให้มีแต่คนรัก คนชอบ ให้มีกำไรดี เป็นเมตตามหานิยม ทรัพย์สมบัติ โชคลาภไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ไม่มีคำว่าอด ไม่มีคำว่าอยาก อุดมสมบูรณ์พูนผล มั่งคั่งมั่นคง สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้ ไม่เป็นโรค ไม่มีภัย ไม่เป็นทุกข์ มีแต่ความรื่นเริง สมหวัง ดั่งตั้งใจ ทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ